พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมานะครับเรียนรู้ในแบบฝึกหัดที่ เป็นบทเรียนของสายเบสนะครับ ก็คือสาย 4 สาย 5 สาย 6 นะครับ ทีนี้มาดูตามโน้ตนะครับ โน้ตในที่นี้ก็จะให้ นะเล่นในโน้ตในสายที่ 4 นะครับ แบบฝึกหัดนี้เนาะดูโน้ตห้องแรกได้เลยนะครับ ดูห้องแรก ห้องที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัว E เห็นไหมครับ ตัว D นะครับสาย 4 นะครับ สาย 4 กับสายนี้ครับ นะเล็งไว้6 5 4 ตรงนี้นะครับ นี่นะ โน้ตก็จะอยู่บรรทัดที่ ใต้บรรทัดที่ 1 ครับโน้ตตัวนี้ฟังเสียงโน้ตตัว D นะครับจังหวะที่เล่นก็จะเล่นเป็นลักษณะของตัวกลมนะครับ ก็คือ 4 จังหวะนะครับผมขอขยับจังหวะขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราได้คุ้นชินกับจังหวะนะครับ ตรงนี้นะครับเอาป้าย ตรงนี้นะ โน้ตมันจะติดนิดนึงนะครับ โน้ตสาย 4 นะครับ เล่นเป็นตัวกลมนะครับ ก็คือ 1 ห้องต่อ 4 จังหวะนะครับ ผมจะเล่นให้ดูแบบนี้นะครับ 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 รูปแบบนี้นะครับ เวลานับห้องนะครับ ก็นับเช่นเคยนะครับ ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 นะครับ ก็มาอย่างนี้นะ1 2 3 4 5 6 มี 6 ห้องนะครับจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือโน้ตตัวเนี้ย อยู่ในเส้นที่ 4 นะ อยู่ที่เส้นที่ 4 นะครับ อยู่เส้นที่ 4 คือโน้ตตัว D นั่นเองครับโน้ตตัว D นั่นเอง ก่อนที่จะฟังโปรแกรมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะนับจังหวะให้ดูก่อนนะครับ 1 ห้องมี 4 จังหวะนะครับ เล่นโน้ตตัว D นะครับ ฟังโปรแกรมกันเลยนะครับปึ๊บ ต่อไปห้อง 2 ห้อง 3 แล้วก็ห้อง 4 ห้อง 5 แล้วก็ห้อง 6 นะครับ โน้ตตัว D หรือโน้ตตัวเลนั่นเอง เวลาเล่นนะครับ แบบว่าข้อ A ก่อนเนาะ เรานับไปพร้อมๆกันนะครับ 3 ไป 1 2 3 4 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 แล้วสุดท้ายห้อง 6 นะครับ มีอยู่ 6 ห้องนะครับ อย่าลืมนับจังหวะให้ถูกด้วย เวลาเล่นนะครับ ให้เล่นลด stroke free stroke นะลด stroke นะครับ ก็คือดีดสาย 4 แล้วก็พักไว้ที่สาย 3 นะครับ ต่อไปข้อ B ข้อ B ข้อนี้ครับ ข้อ B ก็คือ 1 ห้องมี 2 จังหวะนะครับ ลักษณะที่เล่นก็คือ 1 2 2 2 ห้อง 2 2 จังหวะนะครับ ห้อง 3 ห้อง 4 นะครับห้อง 5ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดข้อ C ข้อ C ก็จะเล่นเป็นลักษณะของตัวดำ ตัวดำแล้วมีเครื่องหมายตรงนี้คือเครื่องหมายหยุดเห็นไหมครับหยุดคือจังหวะนี้นะครับเราก็ผมลบห้องนี้ออกนิดนึงนะครับนับห้องไปเหมือนเดิมครับ โน้ตสาย 4 ห้อง 1 ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง 6 นะครับผมให้ฟังโปรแกรมก่อนนะครับปึ๊บ ชึบมาถึงนี้มาแล้วครับ ไปดูนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ มีหยุดนะครับ3หยุด1 2 3หยุดนะครับเวลาเล่นเพลงนะครับก็จะเล่นเป็นตัวดำคือตัวละ1จังหวะ1 2 3จังหวะ4หยุด1 2 3จังหวะ4หยุด ห้อง4ห้อง5ห้อง6นะครับการหยุดก็ทำได้ง่ายๆนะครับโดยการ แตะที่สายนะครับเช่นห้องที่1ครับ1 2 3แตะหยุดนะครับ1 2 3แตะไว้นะครับประมาณนี้นะ ไปต่อกันเลยครับห้องที่ ข้อ D ครับข้อ D ข้อนี้ก็จะเป็นโน้ตคาเบต1ชั้นเนาะโน้ตคาเบต1ชั้นตรงจังหวะที่1แล้วก็โน้ตคาเบต1ชั้นจังหวะที่2แล้วก็จังหวะและนะครับดูนะเวลานับจังหวะก็นับอย่างนี้ครับ1และ2และ3 4อย่างนี้นะครับห้อง1นะครับ มาดูฟังโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับฟังโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับมาดู ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6พอเข้าใจไหมครับทีนี้เราก็มาดูจังหวะเวลาเล่นนะครับนิดหนึ่งนะ จังหวะที่สายเลสาย4ครับโนตเล3ป้ายห้อง1 1และ2และ ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6นะครับ สรุปนะครับโน้ตในสายที่4นะครับสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรบ้างครับ1เราต้องรู้ว่าจากโน้ตตัวนี้คือโน้ตตัวเลนะครับโน้ตตัวเลเนาะโน้ตตัวเลคือโน้ตตัวดีนั่นเองสายไหนครับสายที่4นะครับแล้วก็เรารู้จักโน้ตแล้วเรามารู้จักกับ เสียงนะครับ โน้ตของค่าของโน้ตโทษทีนะนี่ค่าของตัวกลมมี4จังหวะ ต่อไปตัวขาวมีอย่างละ2ตัวดำอย่างละ1แล้วก็คาเบต1ชั้นนะครับอย่างละครึ่งจังหวะนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะมีอยู่4ข้อนะครับการบ้านมีอยู่4ข้ออาจจะแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับ 1 2 3 4นะครับ4ข้อเนาะ แบบนี้นะครับประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับครูตั๋วก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบอื่นนะครับในสายที่5และสายที่6ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้ซ้อมนะครับประการแรกที่เราต้องจำให้ได้ก็คือเราต้องจำโน้ตให้ได้นะครับเราต้องจำโน้ตในบรรทัด5เส้นให้ได้แล้วก็ต้องจำโน้ตในคอกีตาร์ให้ได้แค่นั้นเองนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ